โอเคนะครับอ่าผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่าก็วันนี้นะครับก็น่าจะเป็นคลิปที่ท่านผู้ชมนะครับต่างรอคอยกันนะครับก็เป็นคลิปกิจกรรม หนึ่งแสน Subscriber นะครับอ่าก็โอ้โหผมจะ หนึ่งแสนห้าแล้วเพิ่งมาจัดอ๋อก็น่าจะมีคนบ่นนะว่าจัดช้าอะไรแบบนี้ครับก็จะเป็นคลิปกิจกรรม หนึ่งแสน Subscribe นะครับก็คือผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับมาคอมเมนต์นะครับใต้ ใต้รูปภาพนะครับนี่เดี๋ยวผมนี่รูปภาพจะเป็นแบบนี้นะครับนี่รูปภาพกิจกรรมจะเป็นแบบนี้ครับก็จะให้ท่านผู้ชมนะครับมาคอมเมนต์เกี่ยวกับความรู้สึกนะครับที่มีต่อช่องผมนะครับมาคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับอ่าหรือใครสองก็เกินก็ได้ครับเพราะว่าเว็บสุ่มนะครับมันก็ไม่นับคนเกินนะครับเพราะว่าสมมุติคนนี้คอมเมนต์มาห้าคอมเมนต์มันก็นับเป็นหนึ่งคอมเมนต์อยู่ดีนะครับอ่าก็นี่ครับผมจะโพสต์ไว้อ่าตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ให้ท่านผู้ชมมาคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับให้คอมเมนต์เกี่ยวกับความรู้สึกนะครับอ่าที่มีต่อช่องผมนะครับอ่ามาคนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ได้อ่าโอเคก็เดี๋ยวผมจะสุ่มในวันพรุ่งนี้ครับในวันที่ห้า เอ้ยวันพฤหัสบดีที่ห้าพฤษภาคมนะครับโอเคก็เว็บที่ผมสุ่มนะครับผมก็จะใช้เว็บนี้ในการสุ่มนะครับนี่เออนี่ครับก็นี่เดี๋ยวผมทดสอบดูก็ได้เอาผมทดสอบให้ดู อ่าก็เอาลิงก์โพสต์มา อ่าเพราะว่าที่ผมใช้ Facebook เพราะว่ามันจะได้ติดต่อกันง่ายครับอ่าเพราะว่าสมมุติคนนี้ได้อ่ามันก็จะได้ติดต่อง่ายครับเพราะว่าถ้าใช้ YouTube เออมันแบบติดต่อยากครับอ่านี่นี่ต้องใช้เลขนี้ครับในการสุ่ม อ่าเลขนี้อ๋อแล้วก็เลขนี้เอ้ยแล้วก็ลบเลขนี้ออกครับนี่ให้เหลือเฉพาะเลขที่มันอยู่หน้าอะไร N I N เลยนะครับหน้าซับอะไรนี่อ่าแล้วก็กด go ครับ อ่านี่ครับมันก็จะได้อยู่เก้าคอมเมนต์นะครับอ่ามันไม่นับอันที่ซ้ำนะครับโอเคแล้วก็กด start แบบนี้ครับก็จะได้ผู้โชคดีออกมาครับอันนี้ผมทดลองนะครับ <laughs> อ่านี่ครับก็จะได้ผู้โชคดีแบบนี้นะครับอ่าก็นี่ครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมาคอมเมนต์เกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อช่อง Akeky นะครับอ่าก็ อ่ารีบมาคอมเมนต์กันนะครับถ้าใครยังไม่ได้สมัครเฟซอ่าก็รีบสมัครกันนะครับอ่าก็ รางวัลนะครับเออเกือบลืมพูดเรื่องรางวัลอ่ารางวัลนะครับก็จะเป็นบัตรทูบัตรทูนะครับอ่าจำนวน คนละใบครับรางวัลละใบครับอ่าใบละห้าร้อยทูนะครับอ่าโอ้โหแจกกันละนาวก็เอาไปเติม วี พี เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนอ่าเซิร์ฟไลโบสก็ได้เอ้ยเติมได้เหรอไม่รู้ครับโอเคก็อ่าเป็นบัตรทูนะครับอ่า ใบละห้าร้อยครับจำนวนห้ารางวัลนะครับอ่างั้นผู้โชคดีก็จะมีอยู่ห้าคนนะครับอ่าก็ผมจะสุ่มห้าครั้งนะครับโอ้โหมีแต่เลขห้าทั้งนั้นโอเคครับก็อ่า เรื่องสุ่มนะครับผมจะสุ่มพรุ่งนี้ครับก็รีบมาคอมเมนต์กันนะครับอ่าวันวันพฤหัสบดีที่ห้าพฤษภาคมนะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับผมจะมาสุ่มนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับอ่าก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับอ่าก็ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ครับหรือกดไลค์ก็ได้อ่าไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ครับผมไม่บังคับนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับโอ้โห